อันนี้จะพามายำน้ำปลาร้าพี่น้อง ยำหอยแครง ใส่หอยแครงลงไป ตะไคร้นำจักหน่อย หอมแขก สะระแหน่ โคเร โคเร ทุกอย่างให้เข้ากัน ยำจานละ 20 บาทพี่น้อง โรยลงไปพี่น้อง ไปจ้า บัดนี้ไปแซ่บๆ นำกันพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับจังซี้กะแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินยำน้ำปลาร้าจ้ะ เฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ เป็นหยังค่อยได้เมนูยำว่าติพี่น้อง คัก นัวปลาร้า สิเฮ็ดมาถามพี่ถามน้องเบิ่งว่า นี่สิขายจานละ 20 บาท มันเป็นตาคุ้มค่าเงิน 20 บาทบ่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ถ้าเปิดร้านเนาะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ยำกุ้งสุก ได้กุ้งสามตัว กุ้งสดจ้ะ สามตัวกัน ยำหอยแครง แล้วก็หมูยอ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูยำน้ำปลาร้าทั้งหมดเด้อจ้ะ มาจ้ะ มากินกันเลยจ้า ยำหมึกพี่น้อง อันนี้ยำหมูยอ มาอ้วนดีพีงามไปนำกันจ้าพี่น้อง ยำกุ้งสด ใส่มือเขาแล้วพี่น้อง ขออนุญาต บ่มีผักมากินแกล้มพี่น้อง ขออนุญาตกินเป็นจานเลยจ้ะ แบบนัว เปรี้ยว เผ็ด ครบรส ซดนำ ยำเส้นแก้ว คักอยู่พี่น้อง ต่อไปหอยแครง นัวคัก สนับสนุนให้พี่น้องป้องปายกินแซ่บ นอนหลับ อ้วนใหญ่พี่งามไปนำกันจ้าพี่น้อง อย่าลืมมากินนำจังซี้กะแซ่บซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ มาเป็นกำลังใจให้กันนะจ้า นัว หอยแครง แซ่บ เบิดเลยพี่น้อง ขออนุญาตเอาจานลงด้วยจ้ะ ต่อไป หมึก หมึกจิ๋วพี่น้อง เค็มๆ นัวๆ รสชาติของหมึก ค่ะ ซดเอาค่ะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ขออนุญาตเก็บจานจ้า หมูยอ กุ้ง อันนี้ซดให้มันเบิดซะพี่น้อง แซ่บ อันนี้ยำกุ้งสด สิพามุมพี่น้อง แซ่บ นัวคัก ขายก็สิมีผู้ซื้อบ่บุเนาะพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่ง ก็แซ่บอยู่ จักเพิ่นสิแซ่บนำเฮาบ่ อันนี้หมูยอ อันนี้กุ้งสุก กุ้งนี่สิมีสามโตเด้อพี่น้อง ใส่ประมาณนี้จ้ะ คัก ตอนเบิดแล้วพี่น้อง สำหรับมื้อนี้จังซี้กะแซ่บกะมาซุมพี่น้องป้องปายเมิดสู่ผู้สู่คนเท่านี้เนาะจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จังซี้กะแซ่บแหน่เด้อจ้า อย่าลืมมาซุมกันซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า อย่าลืมอ้วนดีพีงามไปนำกันเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย